82ค่ะ16ค่ะ16หาจนได้
แกไป อยากให้แกไป
เอา2ตัวพี่น้องเอา2ตัวท้ายก็พอ คือแบบว่าเราซื้อตัวไหนเยอะสุด
ไม่พี่
ไม่เมื่อวานก็ซื้อลอตเตอรี่ 3 ใบไม่รู้หายไปไหน
ใช่
เออ
888
โอ้ยอย่ามันดอก มันบ่ถือดอก
เอ้า
เหลือสาม
เพื่อจะเราว่าใกล้เคียงอยู่
มันหายไปไหนจนจะต้องกลับไปนึกมัน
ใช้บทบาทอะไรเลย
โน
เยอะมากเลยเนาะ
ขายลอตเตอรี่เยอะมาก
ชอบ 66ตัวเดียว165ใบวสัน
เอาหมดแค่นั้นก็พอ
ไม่ใช่ลุงที่ว่าบอก1516เต็มแม็กวสัน ไม่ใช่โมนา11มันจะออกอีกเหรอมันเพิ่งออกนะ11เพิ่งออก
บอกเอง
11เพิ่งออกมันจะออกอีกเหรอ ก็ว่ามีคนบอกว่า เหมือนเขาว่าเลขจะออกตัวเก่าอาจารย์วสัน
มันวนเวียนอยู่กับเลขปู่เลขพญานาคนี่แหละ
มันสิวนเวียนอยู่น้ำผมนี่แหละพี่น้องอยู่น้ำปูผมนี่แหละ โอ้ยส่วนใหญ่16นะเท่าที่ผมดูนะเท่าที่ผมดูในคอมเมนต์นะส่วนใหญ่16
เราก็เลขดังเลยนะ
แล้ว16ดันเป็นเลขดังด้วยนะ ผมนะให้ก่อนรถเขาชนกันนะทุกคน ใช่ค่ะอาจารย์ให้ก่อนโอเคมีหลักฐานแล้วก็มีพยานให้ผมนำ
ของซื้อ
ถูกแล้ว
อ่ะ
กำลังจ้ากำลัง
ผมให้ทีละขยึกนะ ผมจะให้ทีละขยึกนะทุกคน ขยึกที่1อ่ะปิดไฟให้หน่อย ทำไมอาจารย์ถึงเปลี่ยนเลขเด่นจาก6เป็น5ผมมาเบิ่งในใบผมแล้ว ใบแนวทางผมนั้น
หกมาเลขเดียว
มันบ่มีเลข6เลยมันมีแต่เลข5พี่น้องผมก็เลยเปลี่ยนสำนั่นล่ะ
เลขของมีตัวเดียวดูนะ
เลข6มีแค่16ตัวเดียวเลยแม่นบ่ล่ะแม่น
เอาเบิดละ
จะแยกบนแยกล่างให้นะครับทุกคน จะแยกบนแยกล่างให้ผมให้ก้อนรถเขาส้นกันด้วยพี่น้อง ก่อนเนาะเอา เอ้าอันนี้อะไรอ่ะ
หมกไข่มดแดง
หมก
เอาทุกคนมีหมกไข่มดแดงด้วยตั้งแต่เกิดมาไม่เคยกิน ไข่มดแดงหมกได้น้ำติ
เอา
ก็หมกใส่ไข่ไก่
ไข่มดแดงกับไข่ไก่
ตีใส่กันกับไข่ไก่ใส่กัน
เอาอะไรเนี่ยมันหมดแล้ว
รับสมัครแม่บ้านไหมคะอาจารย์
เฮ้ยอร่อย หมกไข่มดแดงก็อร่อยนะ แต่ว่า มันบ่มีมันบ่คือหมก
เจ้าแม่
เราหมกเครื่องในไก่เป็นไหมฮึ
แม่
ไม่ใช่มุกนะ
เป็นเนี่ยคำก็ทำเป็น
หรอน่าจะทำอร่อยเนาะ
อาจารย์เนี่ยคำ แกขายหมกอยู่ตลาดน้ำห้าน่ะ
เอาหรอแกขายด้วยเหรอเอ้ยคือจะเป็นตัวแซ่บให้ขายนำ
เอาก็อาจารย์ที่นอนดูแหละ
หาได้สามคน
เนี่ย
อะไรกินแน่
เฮ้ย เพี้ยน
ร้าน
เขาก็ซื้อค่าแรงพนักงาน
เหยียบของกระเทือน
เอาออกจานนะ
ถ้าบอยเห็นพี่ตัวน้อยโพส
ดูอาจารย์
รีดก่อน
กินเลย
พนักงานสนามเขาเลย อือฮะ
ตัวเนี้ย
อ๋อลืม
ออฟฟิศที่
ว่าต้องให้ทีละอัน
ออฟฟิศ
อิ่มแห้ง
ลืมว่าต้องให้ทีละอันเป็นเทคนิคนะครับเทคนิคส่วนตัว
ไม่ใช่
ลืม อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัว
พ่อเสียของกัน
น้ำมันเอาไว้ให้เอ้ยเนี่ยเอามาก่อยขนาด
ลูกน้องรถเยอะมาก ไข่ ไม่ใช่ชั่วโมงชั่วโมง
อะไรเอ้ยจะกินข้าวเอ้ยสวย
ก็ไปกินผัก กินแต่กับไม่เป็นกินสัตว์กินแต่มันนะ
อ่ะ ต่อไปจะเป็นเลขท้าย2ตัว นะครับ ต่อไปจะเป็นเลขท้าย2ตัวพี่น้อง ขอใบเต็มใจเย็นๆครับเอาทีละกระยึกกระยึกนะ ตาไผ่ตามันเนาะพี่น้องตาใครตามัน ตาไผ่ตามัน
หมู ยัง เกิดเหตุการณ์
เลขท้าย2ตัวงวดประจำวันที่
เขาซื้ออย่างแบบยอด
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดประจำวันที่ 1 มีนาคมพุทธศักราช 2566เลขที่ออก
เขาบอกว่าเคสนี้เขาจะไป ถุงยังไม่ส่งค่ะ
แอด
ฟังเมื่อไหร่
แอดแอด
23เอาส่ง
โอ้ย
เอาส่งไป23
อาดอาดอาด
เขาสั่งสอน
ตรงกับเลขในใจใครไหม ตรงกับเลขในใจใครไหม
อย่างอาศัยมาด้วยกัน มาแล้ว
ไทยไทยต่างประเทศ
ใครไม่ทัน
กดไปไหนนะกดไปซ้ำ
อุ้ยลืมบอก
เอาอีกไหม
แสดงว่าแทงยูลืม
ลายนี้บอก
อืม
สร้างอะไร
ก็หิวแล้วเขากันยังไปกิน
ตู้จอยใช่ไหม
ถึงแล้วต่างประเทศกันนะ
เอาอย่างนะ เอาอย่างนะ
ยังตัว
ถั่ว
ถ้ากินข้าวคู่มื้อ
ฟักเขาอ่อนได้เลย
ถ้ากินข้าวข้าวคู่มื้อ
เป็นไผ่
ถั่ว
บ่ต้องระบบมันบอก
แอดมินผมบอกว่าผัวถากินข้าวน้ำคุกมือ ได้กินข้าวเช้าด้วยกันทุกวันข้าวเช้าที่แปลว่าเที่ยงคืนนะพี่น้อง
ตี 1ค่ะ
ส่วนเมียสิกลับถึงบ้าน นะครับ
หิวบอก
ไปข้าวเที่ยงกับวันนี้
บอกนะ